อ้อมาย่น ผู้มีปัญหามะเร็งเต้านม 10 กว่าปีก่อน พบก้อนเนื้อขนาดเท่าหัวนิ้วโป้งที่เต้านมข้างขวา ก้อนเนื้อโตขึ้นเรื่อยๆ จนมีขนาดเท่ากับกำปั้น เป็นก้อนแข็ง กระทั่งปี 2556 มีตุ่มพุพองบวมที่ก้อนเนื้อ ต่อมาจึงแตกระเบิดออก มีเลือดและน้ำเหลืองไหลออกมาก แต่สักพักก็โตขึ้นมาใหม่ ต้องคอยเจาะระบายน้ำออก และมีอาการเจ็บ มีอาการที่ก้อนเนื้อเป็นระยะระยะ ต่อมาเริ่มหายใจไม่สะดวก เดินไกลไม่ไหว ต้องหยุดทุก3ขั้นบันได มีตุ่มแผลในคอ เจ็บจนกลืนอาหารไม่ได้ ไอทั้งคืน และมีอาการตะคริวที่ขา ที่ผ่านมาปฏิเสธการรักษาแผนปัจจุบัน เพราะเกรงว่าจะเป็นมากขึ้น เริ่มใช้บิมเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2557 5 วันต่อมาค่อยๆเดินขึ้นบันไดได้ โดยไม่ต้องหยุดพัก 15 วันเริ่มหายเหนื่อย 1 เดือนผ่านมาทานอาหารได้ตามปกติ หายใจสะดวก ไม่มีอาการไอ ไม่เป็นตะคริว 5 เดือนผ่านมา เดินทางท่องเที่ยวได้อย่างปกติ 10 เดือนผ่านมา ขนาดก้อนเนื้อไม่โตขึ้น และมีลักษณะนิ่มลง สุขภาพโดยรวมดีขึ้น ทานอาหารได้เป็นปกติ เพิ่มชีวิตให้กับเวลา เพิ่มเวลาให้กับชีวิต และเนรมิต